บรรยากาศจัดส่งงัวครับ พ่อวานครับ มื้อนี้เพิ่นหมานอีกแล้วครับ ท้อง 9 เดือน ส่งบ่ไกลพี่น้อง ตำบลไร่ทุ่ง อำเภอตระการ เป็นงัวท้อง 9 เดือนครับ ใกล้คลอดแล้ว โอ้ย มื้อนี้แฮงนมไข่แฮง หมานทั้งงัว หมานทั้งข้าวพ่อวาน สุดยอด พุ้นข้าวเพิ่นหลายเด้พุ้นน่ะ ดอกหญ้าก็สนั่น พี่ ให้ฟรีเด้อพี่น้อง ไผอยากได้พันธุ์หญ้า <laughs> ไผอยากได้พันธุ์ มาเอาเด้อ ประมาณ 3 สอบได้ ไปขึ้นรถ พ่อวานนำงัวขึ้นรถแล้วพี่น้อง อุ้ย หม่องขึ้นติดทางพอดีเลย เดี๋ยวไปเบิ่งช่วงลงงัวนำกันครับ เดี๋ยวผูกงัวให้พ่อวานก่อนครับ ไปครับพี่น้องครับ อ้าว มาฮอดแล้วพี่น้องครับ ส่งงัวพ่อวานครับ ตำบลไร่ทุ่งครับ อำเภอตระการ เอาลงมาครับ เป็นแม่ท้อง 9 เดือนครับ จุดนี้มาเป็นรอบที่ 2 ครับ ติดต่อกันครับ ห่างกันประมาณ 2-3 มื้อครับ พุ้น ตัวใดมีแต่ตัวกินเฟืองดีๆ คุณยายว่าพุ้นน่ะ โอ้ สุดยอด ตัวนี้ก็ฮู้เด้คุณแม่ ฮู้คือกันครับตัวนี้ครับ ฮู้ นมก็เริ่มไข่อีกแล้วพุ้นน่ะ มีแต่ตัวฮู้ๆ งามอีหลีนี่ โอ้ย พุ้นน่ะ ตอกหลัก ตอกหลัก อันเดหลักหนึ่ง <laughs> ถอนหลักนั่น พุ้นครับ จัดส่งเรียบร้อยครับ เออ <laughs> โอ้ คือเก่า มาพี้ มาพี้อีหละ มาพี้ เออ
เจ้านุ่งเสื้อกระแดงสีขาวหมด
เออ นี่คุณแม่ครับ มารอบที่ 2 เนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
จัดส่งงัวท้องอีกแล้วมื้อนี้ครับ คุณแม่หยังก็ครับ
หนูจร
หยังครับ
หนูจร
หนูจร คุณแม่หนูจร เออ นี่ครับ เลี้ยงหลานกับเลี้ยงงัวเด้อ
เลี้ยงแต่หลานกับงัว
หลานก็สามคน งัวก็สี่โตแล้ว เพิ่นว่าพอแล้วเด้อ ทางอยู่กรุงเทพฯ คันเอาก็เอาแต่เงินมา เพิ่นว่า <laughs> งัวนั่นพักซะก่อน <laughs> เอาแต่เงินมาพอบัดนี้ นี่รอบก่อนมาส่งตัวนี้ครับ ใกล้สิออกแล้วตัวล่ะ นมไข่แห้งแล้วพี่น้อง เออ นี่ นมไข่แห้งละมามื้อนี้ โอ้ คันเฝ้าระวังแน่นี่ เออ โอ้ย มันสิออกแล้วตัวนี่ จอบเช้าจอบแลงเด้ช่วงนี้ เดี๋ยวสิบ่ได้กินน่องเด้ <laughs> เลี้ยงงัวก็อาศัยน่องแหละ กินคำใหญ่ๆ จักบาทคือสิแซ่บ โอ้ย
เห็นชาวกันโทรมาเรามาซื้องัวอยู่อุบลนี่ล่ะ อุบลไส งัวจำหนาด อู้จะโซ่เขาเจ้าคัก
เออ
โซ่ตัวว่ะ
เออ
แล้วก็โซ่เขาเจ้าคักแต่โซ่ว่ะ
โอ้ เขาก็เกี่ยวเอาพุ้นน่ะ ใส่ล้อมไว้อย่างดี
บ่ฮัก ฮักบ่ได้เอา บ่หันบ่ทันได้กดดอก ด่างหอม
แม่นบ่ บ่หนาวบ่เด็กน้อย หนาวอยู่บ่ครับ
หนาวอยู่จ้า
หนาวบ่ครับ อุ้ย บ่พากันใส่เสื้อแขนยาวจักคนเลย ลมว่อยๆ เข้าโรงเรียนอยู่ ป.ใดแน่ล่ะนี่
ผู้ใหญ่ ป.3
ฮะ ใส่ผู้ใหญ่
นี่ผู้ใหญ่
นี่บ่ ป.3 บ่ครับ อันนี้ ป.หยังครับ
ป.1
อันนี้เด้ครับ
โรงเรียนวัด
โรงเรียนวัด โอ้ย เลี้ยงหลานเก่งคัก ผู้เดียว เลี้ยงทั้งงัว เลี้ยงทั้งหลาน
เกี่ยวทั้งเขาไป
เกี่ยวทั้งเขาอีก เขาก็เกี่ยวเอาเด้พี่น้องเพิ่น พุ้นน่ะ
อยู่ตะเยือนนาดเอารถเด้อไปเกี่ยว
บ่ โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ ทางนี้เขาเจ้าเกี่ยวเอาพุ้นน่ะ บ่
เอาไปครึ่งหนึ่ง เอาไปได้ครึ่งนี้ครึ่งหนึ่ง เอาไปครึ่ง
โอ้ นี่แหละครับ บรรยากาศรอบๆ มารอบที่สอง ส่งงัวพ่อวานครับ มื้อนี้ครับ เดี๋ยวสิเดินทางกลับแล้วครับ มาเร็วกลับเร็วมื้อนี้ สิฟ้าวไปกู้เขาคือกันเด้ ตากเขาไว้ ย่านฝนตก
เอ้ย ก็ถึงว่าตก
<laughs> มันหลุดชื่อเอาเพิ่นโล บ่ อ่ะ ครับ เดี๋ยวครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม